Kampung-Sci Channel นะครับ
วันนี้ก็จะเป็นการที่เราเอากล้วยหินนะครับที่เราตัดเมื่อวานนะครับ เราก็จะมาดูคุณภาพของมันนะครับนะโดยปกติแล้วกล้วยหินนะครับหรือว่ากล้วยอื่นๆนะครับ มันจะมีลูกที่มีขนาดใหญ่มันจะมีหวีเริ่มต้นนะครับต้นๆตรงนี้ครับมันก็จะมีขนาดใหญ่ ก็มันจะมีขนาดเล็กไปเรื่อยๆนะครับ เครือนี้นะครับมันมีทั้งหมดกี่หวีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณเจ็ดหวีนะครับ ซึ่งจะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับโดยปกติแล้วกล้วยนะครับ จะมีการสุกอยู่บริเวณที่เป็นหวีแรกๆก่อนแล้วก็ไปตามท้ายนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการชำแหละ หรือจะเป็นการตัดในส่วนที่เป็นลูกนะครับบางคนก็จะมีการตัดที่แตกต่างกันนะครับที่ไม่เหมือนกันบางคนบางกลุ่มเขาก็จะตัดที่เป็นเครือที่เป็นเนื้อตัดไปตัดมาก็ได้นะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นการตัดแบบธรรมดานะครับเราก็จะใช้มีดไปเจาะตรงนี้นะทำเป็นกรีดๆเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับแต่บางคนก็คว่ำนะครับได้หมดนะครับ บางคนก็จะใช้วิธีการฝั่งนี้ก็มีนะครับก็คือตัดแบบนี้ก็ได้นะครับนะแต่ทีนี้ผมจะมาลองอีกวิธีตรงข้ามกับที่เขาเคยทำนะครับก็คือฝั่งนู้นนะครับนะทำให้แปลกกว่าชาวบ้านนั่นคือลักษณะของผลกล้วยที่เราจะทำเป็นกล้วยฉาบเดี๋ยวเราจะไปรูปนะครับโอเคนะครับอ่ะทีนี้เริ่มต้นนะครับก็คือเราทำการนะเราทำการเจาะตรงนี้ก่อนนะครับบิสมิลลาห์เนี่ยง่ายๆกดเข้าไปนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับค่อยๆกดเข้าไปกลัวว่าถ้ากดแรงมันจะทะลุไปถึงอีกหวีหนึ่งนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จะได้แล้วนะครับ ถ้าจะตั้งก็จะเป็นยางนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรรองก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้ได้ หนึ่งหวีนะครับ ใหญ่ไหมครับ อันนี้ขนาดนี้ถ้าขายนะกล้วยหิน ก็ตกราคาประมาณ สี่สิบ บาทว่า ห้าสิบ บาทนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งหวีนะครับ ต่อไปนะครับ หวีที่สองนะครับ อันนี้เข้าหวีที่สามแล้วนะ หวีที่สาม อันนี้ก็คือเครือ นะความยาวประมาณ เอ่อหกสิบกว่าเซนนะครับน่าจะได้อยู่นะครับ ถือว่า สิ้นสุด นะ อันนี้ก็คือกล้วยที่ผมปลูกเองนะครับ ถือว่า มีคุณภาพระดับหนึ่งตัวใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้หวีกล้วยนะครับที่ผ่านการ ชำแหละมาแล้วนะครับ กล้วยหินเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นกล้วยฉาบนะครับ ใครสนใจอยากจะทานก็บอกได้นะครับ
ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ